สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและก็เพื่อนๆนะครับ วันนี้มาอยู่ที่สวนนะครับ สวนนะครับ สวนไม้มงคลแล้วก็มีทั้ง ต้นไม้ป่าบ้างนะครับ พูดเรื่องผักหวานครับ วันนี้ผักหวานป่านะครับเพราะ อยากปลูกผักหวานป่านะครับก็ เคยซื้อมา10ต้นนะครับ เอาไปปลูกคู่กับไม้ ดอกแคนะครับต้นดอกแค พอไปปลูกนะครับ ก็รดน้ำเรียบร้อย 4-5 วันไปดูนะครับ เหลือแต่ต้นนะครับ ผักหวานป่าเหลือแต่ต้นใบหายหมดนะครับก็สงสัยจะ ร่วงใบนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าก็เลยว่าชุดนี้5ต้นเหลือ5ต้นนะครับไม่กล้าไปปลูกนะครับ ก็ต้องรอให้ฝนก่อนนะครับว่าเราไม่มีระบบน้ำ ก็เป็นการหิ้วรถนะครับไปรถนะครับ โดย 3-4 วันไปรถครั้งหนึ่งนะครับปลูกที่นานะครับคันนาที่จะทำนาทำคันนาไว้นะครับ ก็ผักหวานป่าเขาว่าจะชอบพี่เลี้ยงนะครับ ชอบพี่เลี้ยงเราต้องปลูกนะครับ เขาว่าเราต้องปลูกคู่กันกับไม้ เป็นพี่เลี้ยงอย่างเช่นนะครับเป็นดอกแคไม้ต้นดอกแคนะครับ ปลูกคู่กันแบบนี้ผมก็ปลูกแบบนี้แหละคู่กันแบบนี้หลุมเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าตอนไปปลูกนะครับ ผมไม่ได้เอา ต้น ผักหวานป่าอยู่ทางทิศตะวัน ออกนะครับธรรมดาต้องให้อยู่ไปทางทิศตะวันออกนะครับเพราะว่าเวลาแดด สายๆมานะครับ ลำต้นของดอกแคจะได้ไปปิดบัง ช่วยผักหวานป่านะครับให้อยู่รอดแต่ผมไปปลูกผิดพลาดนะครับผมไปปลูกให้ ต้นผักหวานป่าอยู่ด้าน ตะวันตกนะครับซึ่งเวลาสายๆมาแดดจะแรงนะครับ ก็จะมีแดดมาส่องนะครับ <laughs> ถ้าเป็นไปได้เราปลูกผักหวานป่าคู่กับต้นไม้ครับเป็นไปได้เราก็ให้ผักหวานป่าอยู่ด้านทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกของต้นไม้พี่เลี้ยงนะครับจะได้ช่วยบังแดดได้นะครับ <laughs> นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนผักหวานป่านะครับที่ผมศึกษามาหาความรู้กับเพื่อนๆนะครับก็เขาว่าปลูกได้กับ ต้นไม้ป่าหลายชนิดอย่างเช่นนะครับเป็นต้นไม้ไม้แดงก็ช่วยได้นะครับนี่ไม้แดงครับปลูกคู่กันเลยนะครับไม้แดง ผมก็เตรียมไว้บ้างแล้วนะครับ ก็ถึงผมจะเคยปลูกมาบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ คือจะมีตายบ้างรอดบ้างนะครับเพราะการปลูกของผม ปลูกไม่มีระบบน้ำเลยนะครับโดยการรดน้ำ และก็ปลูกช่วงฤดูฝนนะครับก็รอดบ้างไม่รอดบ้างก็ยังไม่ได้ไปดูนะครับ วันนี้ก็มา ทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเอาไปปลูกที่ขั้นนานะครับ ก็ ปลูกได้กับหลาย ต้นป่าหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ ยางนานะครับ ไม้ยางนาไม้พะยุงนะครับ ก็ปลูกได้นะครับ เป็นไม้พยอมนะครับ ตะเคียนทองนะครับ ก็ปลูกได้นะครับ เขาว่าปลูกได้แต่ว่า ตามเราก็กำลัง ศึกษาหาความรู้เหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่มีสิ้นสุดนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับ ถึงจะปลูกไปได้มากมายหลายสายพันธุ์แล้วนะครับ แต่ผักหวานป่าเป็นต้นไม้ที่ชอบนะครับเขาว่าต้นไม้ปลูกครั้งเดียว ได้กินได้เป็น100 ปีนะครับเคยสนใจมากนะครับผักหวานป่าก็เตรียม เคยทำปลูกมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ตายบ้างรอดบ้างนะครับ ถ้าดูแต่ฤดูฝนนี้นะครับ ไปเช็คดูนะครับว่าจะเหลือไหมนะครับ ซึ่งผมก็ปลูกใกล้กันกับ ต้นไม้แดงบ้าง ไม้พยุงบ้างนะชิงชันบ้างนะครับ ก็ได้มาครับผักหวานป่า <laughs> นะครับ วันนี้ก็มี คลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ปลูกผักหวานป่านะครับ คู่กับไม้พี่เลี้ยงได้อะไรบ้างนะครับ ได้ไม้อะไรบ้างครับ ปลูกได้ ก็เป็นไม้ดอกแคปลูกได้นะครับ ปลูกได้หลายชนิดนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงให้ได้นะครับ พอผักหวานป่าเขาชอบ ร่มนะฮะร่มรำไรนะครับ เขาชอบงั้นนะครับ แล้วก็ส่วนมากรากเขาจะไปเกี่ยวเกาะ กับรากพี่เลี้ยงนะครับจะเจริญเติบโตไปพร้อมๆกัน อย่างเช่นไม้แดงนี้นะเขาจะชอบว่างั้นนะครับ ผม ก็กำลังศึกษาหาความรู้อยู่นะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้เกี่ยวกับผักหวานป่าก็ช่วยแนะนำมานะครับ <laughs> คนบ้านๆนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ อยากปลูกผักหวานป่านะครับ อยากเป็นป่าผักหวานป่า อยาก มีป่าไม้นะครับ นะครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เรื่องผักหวานป่านะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมคอมเมนต์มานะครับ เรื่องผักหวานป่าปลูกยังไงให้รอดนะครับ สวัสดีครับ